อ่ะคราวนี้เรามาที่คู่รักคู่นี้กันบ้างดีกว่านะคะ ขวัญกอล์ฟนั่นเองนะคะ
อืม
หลาย ๆคนเนี่ยก็คงจะอยากจะเห็นคู่นี้ถ่ายวิวรับซัมเมอร์นี้อยากไหม
ครับ ผมนี่อยากแน่นอนไม่ใช่พี่ก๊อฟนะฮะพี่ขวัญนะอยากดู
<laughs> อันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ซึ่งก็ต้องรอไว้ก่อนนะจ๊ะน้องขาเพราะว่าช่วงนี้คู่นี้เขาคิวฮอตมากจริงๆ
อ้าวเหรอ ครับ นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะฮะต้องไปถามกันก่อนว่าเขารู้สึกยังไงฮะเพราะตอนนี้มีคนบอกว่าเขาทั้งสองคนหน้าเหมือนกัน
ค่ะ คล้ายอยู่นะอ่ะไปฟังสิ
อืม
เพราะตัวติดกันเป็นตังเมเลยมีคนรอบตัวและแฟนคลับทักว่าหน้าของคู่เลิฟสุดหวานกอล์ฟพิชญะและขวัญอุษามณีคล้ายกันอย่างกับแฝดคนละฝาซึ่งทำเอาทั้งคู่ยิ้มแก้มปริเพราะแอบเชื่อเรื่องที่คนบอกว่าคนที่เป็นเนื้อคู่มักจะหน้าคล้ายกันค่ะ
คือกินจนแบบบวมเปล่าโอ้โห
โอ้ กอล์ฟ
เนี่ยผู้หญิงรุนแรงอะเราอะ
พี่กอล์ฟน่าจะสวยเหมือนหนูเลยอะค่ะ
คอมเมนต์ ก็เชื่อนะส่วนตัวก๊อฟก็คิดว่าแบบเหมือนบางคนที่เขาเหมือนแต่งงานกันไป
อ้าวแล้วถ้าเกิดว่าพี่กอล์ฟหน้าไปคล้ายคนอื่นมากกว่าหนูอะ
เหมือนเวลาคนที่เขาแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยบางคนบางครั้งเรามองก็จะแบบ คือหน้าอาจจะไม่ได้เหมือนกันแต่มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ให้ความรู้สึกเหมือนใบหน้าเขาเหมือนอะรู้สึกเหมือนดูคล้ายๆกันเนาะ
อย่างป๊ากับม้าก็หน้าคล้ายๆกันเนาะ
ก็มีความคล้าย
อืม
คนทางบ้านก็สวัสดีครับ
ส่วนซัมเมอร์นี้หลายคนที่รอลุ้นอยากเห็นแฟชั่นรับลมร้อนของทั้งคู่คงต้องรอเกอร์เพราะแม้จะมีนิตยสารติดต่อเข้ามาแต่ด้วยคิวงานที่ไม่ตรงกันทำให้ต้อง say no ไปซึ่งทำเอาสาวขวัญบ่นเสียดายเพราะอยากจะมีโมเมนต์มุ้งมิ้งเก็บไว้ดูเหมือนคู่รักคู่อื่นบ้างค่ะ
อุ้ยขวัญชอบมากคือแบบ เออขวัญเป็นครั้งแรกที่เหมือนแบบมีคนที่เราสามารถไปงานด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะว่าปกติขวัญไปไหนขวัญค่อนข้างที่จะแบบไปคนเดียวแล้วก็ไปเจอเพื่อนไปเจอพี่ข้างนอกอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบเอ้ยเราคุยกันเราแต่งตัวเสื้อผ้าไปงานให้พี่ก๊อฟคุยพี่ก๊อฟพาไปเราก็แล้วมันก็อุ่นใจอะค่ะแล้วเวลาช่วงในระยะเวลาตอนที่เราทำงานเราก็ทำงานด้วยความ happy อะ
เก็บไว้เป็น memory อะไรอย่างเงี้ยครับ
และเพราะสงกรานต์นี้ทั้งคู่ไม่มี plan ไปเที่ยวไหนเลยเก็บไว้รวบยอดไปทริปอเมริกาที่มีงานจ้างไปโชว์ตัวในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ซะเลยทำงาน make money ไปด้วย sweet ไปด้วย happy เวอร์เลยอะ